ถ้าคุณยังยืนยันแบบนี้ เราก็มีอะไรต้องคุยกันอีก
ทำไมผมต้องเป็นฝ่ายยอมคุณตลอด คุณยอมผมสักครั้งเลยไม่ได้หรือไง คุณรู้ไหมว่าผมก็เหนื่อยเป็นเหมือนกันนะ
ได้ ถ้างั้น ระหว่างเราก็ไม่มีอะไรต้องคุยกันอีกแล้ว ฉันเป็นฝ่ายไปเอง
อย่านะ อย่ารั้งไว้ ถ้ารั้งเขาไว้อีก เราก็จะเป็นฝ่ายแพ้ เดี๋ยวเขาคงหันกลับมา
อย่าหันกลับไปนะ ถ้าหันกลับไป ก็เสียหน้าแน่ๆ เดี๋ยวเขาก็ตามมาง้อเองแหละ
นี่เรารอเธอมาตั้งนาน เธอคงไม่ปล่อยให้เรื่องของเรามันจบง่ายๆแบบนี้
ผ่านอะไรมาด้วยกันมากมาย นี่เราจะจบกันเรื่องเล็กๆแค่นี้เองเหรอ ไม่สิ เขาไม่ทิ้งเราไปไหนหรอก
ทำไมยิ่งเดิน ยิ่งไกลห่างออกไปล่ะ เหมือนเรากำลังจะเสียเธอไป
ถ้ายังไม่ตามมาง้ออีกแล้วก็ เราคงต้องเสียเขาไปจริงๆแล้วแหละ
นายนี่มันโง่จริง นายรอเขามันนานมาก กว่าเธอจะมา แล้วทำไมไม่รักษาเธอไว้
ทำไมเราไม่ยอมเขาสักครั้ง แต่กลับมาทรมานตัวเองแบบนี้
หันกลับมาสิ หันกลับมาสิ ผมยังไม่อยากเสียคุณไป
ทำไมไม่รั้งฉันไว้ล่ะ ฉันยังไม่อยากไปจากคุณตอนนี้
ศักดิ์ศรีมันกินได้จริงๆเหรอ แล้วถ้าเธอไม่กลับมาอีกล่ะ เราต้องแพ้ไม่เป็นท่าเลยนะ
แพ้ชนะมันสำคัญมากเลยเหรอ ถ้าฉันจากไปแบบนี้ ฉันคงเสียใจน่าดู
คุณ ไหนๆก็ไหนๆละ ร้อยก็ร้อย
อ่า เก้าสิบบาทได้ไหมอ่ะ
คุณนี่มันได้คืบจะเอาสองนะ นี่ผมลดจนผมจะขาดทุนอยู่แล้วเนี่ย ให้ผมอีกสักสิบบาทอ่ะมันจะเป็นอะไรไป
นี่ ตกลงไม่ได้ใช่ไหม งั้นฉันไปละ
เดี๋ยวคงกลับมาซื้อเองแหละ อยากได้สักขนาดนั้น